สวัสดีครับผมคมบันผู้นะครับมื้อนี้คมบันผู้โกเว Channel นะครับอยู่ในช่วง ครัวหลังห้องนะครับมื้อนี้แต่มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่ หน้าห้องเลยครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย โอเค ครับผมสำหรับครัวหลังห้องมื้อนี้นะครับแต่มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่หน้าห้องมื้อนี้เมนูเสนอ นี่เลย ย่างกุ้ง นี่กุ้งสดๆนะครับซื้อจากตลาดมาบางแรง ตัวบ่เป็นมันตายแล้วตัวมันเป็น มันบ่มีเด้อพี่น้องมีแต่ตัวบ่เป็นครับ <laughs> แต่กับบ่เป็นหยังครับกินได้คือเก่าเนาะ นี่สิพาย่างกุ้งครับป่ะไปเบิ่งกัน ครับ
ยังไงมันทำยังไงอะ
อะไรนะ
ทำยังไง เดี๋ยวว่าจะทำยังไง
ฉันกำลังจะย่างกุ้งแล้ว
อย่างเงี้ยทำยังไง
เฮ็ดให้มันอันนี้เลย
นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมตอน
ความเร็วความเร็ว
ไหนความเร็ว
เอออะไรความเร็ว
อันไหนนี่ไหมก็เฮ็ดเร็วเดี๋ยวมันนี่ นี่ไงนี่
เร็วแหม นี่นี่นี่ คูณสองนี่ปึ๊บ ปั๊บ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 โอเค สี่สี่โอ้ไฟ ลองไฟครับย่างกุ้งเนี่ยเพิ่นว่าไฟแห้งๆนะครับพี่น้องเพราะอีหยัง เอ้ยบ่แม่นเออต้องแห้งแหละ แต่ว่าต้องพลิกเร็วๆครับพลิกกุ้งหมุน เร็วๆเนื่องจาก กุ้งแบบนี้มันหลายนะครับเวลาเฮาย่างไปมันก็สิแบบ มันสิตกลงไปใส่ถ่านนะครับเฮ็ดให้ถ่านเนี่ยสิมอดหรือไฟสิดับนะครับมันสิจวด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 เด้ บ่เชื่อผมถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเอาถ้าเบิ่งเอาบ่เชื่อย่อยติงๆแล้ว ไฟแห้งๆนะครับแต่ว่า ก็แห้งแบบพอดีแล้ว ยามค่ำยามแลงนะครับมื้อนี้ ตกเย็นมากอากาศก็เริ่มเย็นอยู่เด้อครับเนาะช่วงนี้กุมภา ที่เขามีนาเนาะ บางคนเพิ่นว่ากุมภาแล้วยังไม่มีแฟนเลย เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีแล้วมีแฟนติ บ่มีหน้านะ โอ้ยโอ้โอ้ฮ้อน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  โอ้คักไงพี่น้องเหลืองอุยหุย หอมจวดจวด คนนะครับฟังเสียงเอาโลดจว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 ดอยู่ ส่วนซานส่วนซาน โอ้ ไม่แห้งหลายไป นี่ครับที่ผมบอกว่าต้องพลิกพลิกพลิกเร็วๆเลย ก็ตอนนี้ไหม้นะครับ ก็แล้วแต่คนมักเลยครับมักใหม่ๆไหม้ถ้าไหม้ข้างในก็สุกดี ก็ย่างทีละ 2-3 ตัวแล้วครับมันสิพลิกบ่ทันพลิกบ่ทันถ้าไฟแห้งจัดเนี่ยพลิกบ่ทันก็สิไหม้เลยนะครับเด้อบัด มื้อนี้เมียคิดอยากกินเผากุ้ง กุ้งเผา ก็ได้ไปเอาอยู่ร้านโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ ก็พอได้จวดอยู่เนาะ โครงการคนละครึ่งเพิ่นก็ได้ ผู้ใดใช้ทันเบิดก็ฟ้าวไปใช้ให้เบิดนะครับ รอบที่สองเห็นว่า ใช้ให้หมดภายในเดือน เดือนใดล่ะ มีนาติ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ใหม่ๆ จริงๆ เดี๋ยวเราก็แกะทิ้งนะครับ ถ้ามันไหม้ก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวแกะทิ้งคือเก่า สิเป็นแฟนกันมันยากใจน้อง หอมหวนหวน หวนหวนเลยครับ หวนเลย ย่างแล้วก็ไว้นี่ อันนี้ถ้าแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ ถ้ามักแบบสุกคักๆ ก็เอาเปลือกใหม่ๆ จักหน่อยแหน่ แต่ถ้าบางคนบ่มักสุกคักจั่งซี้ อยากให้หัวมันมีแบบว่าเป็นหัวมัน มันกุ้งแบบย่อย แกะออกมานี่ไหลเลยนี่ เอาแบบพอดี แต่ทางนี้มักแบบสุกๆ เด้อครับ สุกๆ เปลือกมันก็สิไหม้แหน่จักหน่อย โอ้ย โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้โห คักขนาดครับ แบบนี้พอดีเลยครับ แบบนี้ คักคัก ไข่เด้อครับพี่น้อง ไข่เลย ไข่ กุ้งไข่นะครับ ตัวนี้ ไก่ ไข่ ไก่ ไข่ เฮ้ย ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง ปุด ไข่ เบิดเมืองครับ แซ่บ มื้อนี้ตามจริงนี่ ทางช่องเนี่ยว่าสิไปเที่ยวจักหน่อยเด้อครับ มื้อนี้ว่าสิไปกางเต็นท์ บ่ได้ไปซ้ำ ก็เลยได้ย่างกุ้งอยู่ห้อง ตามจริงอะสิไปย่างอยู่ทะเลพุ้นเด้นี่ มื้อนี้ ย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทะเล ริมทะเล บรรยากาศนี่สุดยอดครับ แต่ว่าตื่นสาย เออ บ่แม่นตื่นสาย <coughs> ออกกะมาซั่นดอก เอา ลอง ออกงานกะดึกมาก็ โอ้ ส่วนสิฮอดห้อง สายแหละ คาดว่าสถานที่กางเต็นท์เต็มเบิด พอเฮา ส่วนเฮาสิไปฮอดก็ไกล ไปฮอดก็สิเป็นเกือบเที่ยงนะครับ โทรไปสอบถามทางไอ้ เจ้าหน้าที่ของสวนวังแก้วครับว่าจะไปสวนวังแก้วเพิ่นก็บอกว่าให้รีบๆมานะคะเพิ่นว่า เพราะว่าเมื่อวานก็เต็มแล้วเนาะมันก็เป็นช่วงหยุดยาว วันวิสาขบูชาครับหลายๆท่านหลายๆคนก็ คือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็ไปพักผ่อนพาครอบครัวไปพักผ่อน แต่โรงงานเรามันบ่ได้หยุด ได้หยุดวันเสาร์แล้วเขาเจ้าก็ไปก่อน โอ้สุดยอดพี่น้อง เผากุ้ง สูตรโควิดคนละครึ่งกุ้งคนละครึ่ง คนละครึ่งอีแหละพี่น้อง เมียน่ะกินของเมียน่ะกินหัว ของผมน่ะกินโตได้กินคนละครึ่ง เบิดเปลือง แซ่บแบบเพิ่นว่ากินหัวมันนะเอาหัวไว้เขาได้มันนะ ได้ หัวมันแก่ยากเฮาก็กินโตไป หอมจวดๆแบบเนี้ยนะไฟมาแห้ง ไฟแห้งมันพลิกบ่อยๆพลิกบ่อยๆ เปลี่ยนมุมจักหน่อยกล่องฮ้อน พลิกบ่อยๆพลิกบ่อยๆเพิ่นบอก เถียงละลายแต่นอต้อง วันนี้ก็ได้กุ้งคนละครึ่งมาประมาณโลนึงนะครับ ราคาก็230กุ้งอยู่ เขตระยองนะครับ บ่รู้ทางเงินราคาสูงบ่ ฟังเสียงพี่น้องมันย่อยจวดจวดจวดย่อยติ๋งติ๋งโอ้ย ก็จังสิแซ่บคักเนาะใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ด สูตรเด็ดซื้อตลาดครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อบ่ได้เฮ็ดเองดอกน้ำจิ้มก็ได้ ซื้ออย่างเดียวครับเฮ็ดบ่ทัน ไฟแห้งๆก็พลิกเอาดูๆเอาเด้อครับเด้อ หมุนดูๆนะเพิ่นน่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจ้า เอ้ยเอ้ยเออ เริ่มใหม่แล้วก็ระเบิง นี่ อันนี้แบบสุกแบบพอดีคักนี่ โอ้โห ไหม้ไหม้เว้าคัดแต่เว้าดูครับมันสิไหม้ก่อน โอ้เป็นโตเป็นโตเออเออโอ้ย ระวังน้ำเด้อครับเด้อผู้ใดย่างกุ้งก็ได้ฮ้อนอีหลีเด้อไฟแฮง เผากุ้งมื้อนี้ก็มีสูตรเด็ดคือเก่าละพี่น้องเอ้ยสอกบักสองเศร้า ของดี มื้อนี้มีสูตรใหม่พร้อมเพิ่นว่า เมียพากิน สูตรใหม่เหล้าโซจูเหล้าญี่ปุ่น จักเป็นแนวใดบุ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งดอกว่าเป็นแนวใด นี่แหละแกมกับแกมของแท้ เมาแล้วก็สิจัดหนัก เบิดคืนนะครับพี่น้องเอ้ย นอนนะครับนอนนอนเบิดคืน จวดจาดฟังเสียงเมืองหลวดเอ้ยคักขนาด กุ้งสดๆ จากฟาร์ม อันนี้กุ้งสดๆจากกล่องโฟม มันก็บ่สดแหละเขาเจ้านอกน้ำมามันก็ตายแองแซง แต่ก็บ่เป็นหยังกินได้คือเก่า สักกำบ่ หอมเอ่ยหอมย่างกุ้ง โอ้โอ้ โอ้โอ้ เห็นบ่ครับมันย่อยติ้งติ้งแหละผมบอกว่าเป็นหยังคือเฮ็ดไฟแห้งนี่แหละสูตรนี่แหละคุณน่ะ ย่อยเลยสังเกตมองนี้นะครับดำไปแล้วนี่ ตามจริงมันต้องสีแดงได้ทานมองนี่มันถือมันกุ้งนี่ย่อยลงไป นี่มันกุ้งแบบนี้จืดย่อยติ้งติ้งติ้งลงไปใส่ ถ้าไฟอ่อนคักมันก็สิดับครับอันนี้ดีนี่มันไฟแห้งมันก็สิบ่ดับง่ายนะครับ ไฟแรงๆแต่ระวังมันไหม้ด้วย เพราะว่ามันไหม้เร็วนะครับ ถ้าเสียวกุ้งมาเผาถ้าเป็นกุ้งแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นกุ้งแบบเนี้ย ให้เลือก เปลือกแข็งๆไว้ก่อนถ้าเสียวมาเผานะครับ มันจะเป็นแบบหมูเปลือกนิ่มเด้กุ้งนิ่มเด้อันนั้นบ่แนะนำนะครับถ้าเอามาเผาอ่ะ มันสิไหม้ก่อนสุกไหม้แบบติดเนื้อไปเลยแต่อันนี้มันสิไหม้แบบแค่ไหม้แค่เปลือกครับ เนื้อมันสิบ่ไหม้นำเพราะว่าเปลือกมันแข็งถ้าเป็นเปลือกอ่อนอ่ะมันไหม้ทะลุเลยเด้ โอ้ โหครับพี่น้องจวดจาดจวดจาดเอ้ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอลังการครับอลังการเขาบอกเลย หิวแล้วหิวแล้ว โอ้ย อุ้ย โอ้ ไหม้คักตัวนี้ ข้าแต่ว่าหลาย ไหม้เลยครับ โอ้ ยอด แม่ไข่ครับ แม่ไข่ เต็มเต็ม ไข่เต็มท้อง เหลืองอร่าม สุดยอด
เธออยากได้หลอดอ่ะ
Lord of the Ring
อยากได้หลอด
อยู่ในตู้มีบ่ ในตู้มีบ่
ตู้ไหน
ตู้เย็น
โอ้
ตู้เสื้อผ้าบ่มีดอก อยู่ในตู้เย็นแหละ ยกดำรวด เมียมันผสมเสาเหล้าสูตรใหม่ถ่า จักได้หลอดมันว่า โอ้ย ยกดำรวดอีหล่าเอ้ย หลอดมันบ่ถึง บ่ถึง ยกดำเลยแล้ว อ่อนนี่ล่ะ อ่อนนี่หลี โอเค เฮามาเบิ่งกุ้งเฮาต่อดีกว่า โอ้ย มันยาวๆเลยครับพี่น้องเด้อ กินก่อนเลย เหลืองอุ้ยหุย บางคนก็มักแค่นี้นะครับนี่ แต่ข้างในมันสุกบ่ดีเด้ แกะออกมาหัวนี่อาจสิแดงๆอยู่เนาะ ผมมักแบบสุกๆไปเลย สุกๆแล้วก็ย่างต่อ ส่วนอันที่ย่างแล้วครับพี่น้อง นี่ อันนี้ที่ย่างแล้ว เป็นได เป็นได หิวละสิ หิวแล้ววะติ เดี๋ยวผมขอเอาตัวย่างต่อให้เสร็จก่อนนะครับเด้อ โอเคครับ สำหรับย่างกุ้งมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ได้กุ้งเผาคนละครึ่ง บาดทีนี้ก็สิลงมือกินแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเลยครับ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจากร้านเพิ่นนี่ล่ะ ซื้อมาครับ บ่ได้เฮ็ดเอง สิแซ่บปานใดเดี๋ยวก็มากินนำกันนะครับ เดี๋ยวพอ โอเคครับ มาครับพี่น้อง กินกุ้งคนละครึ่ง โตบักใหญ่ เนี่ยกุ้งคนละเคิ่ง ของผมจะได้กินส่ำนี้ล่ะ หัวหายครับ เมียกิน เมียเคิ่งหนึ่ง ผัวเคิ่งหนึ่ง กุ้งคนละเคิ่งของแท้ โอ้ยเนาะ มาครับมา เบิ่งที่แกะให้เบิ่งครับ ใหม่ๆจั่งซี้แกะออกมานี่พอดีเด้ พอดีเลยดินี่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง หาแนวฮองก่อน เปลือกมันไหม้ซื่อเด้อครับ อันนี้มันเป็นกุ้งแบบเปลือกแข็งนะครับ บ่แม่นแบบหมู่กุ้งอ่อน ถ้ากุ้งอ่อนเนี่ย เอามาเผามันสิไหม้เลย ไหม้ฮอดเนื้อ อันนี้มันสิไหม้แต่เปลือกมันก่อนนะครับ แต่เราแกะออกมานี่พอดีเลย ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ พุ้นน่ะ คักขนาดครับ ขาวเหลือง นี่ครับ เรียบร้อย เป็นจั่งใด บอกแล้ว ไฟแฮง มันบ่ไหม้ดอก ใส่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ด โอ้ย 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 อ้วนนะ กินก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย จั่งพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สุดยอด ฟังแต่เสียงเนาะ บ่ต้องเบิ่งคนกินดอก กุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ยาวไป ยาวไป บ๊ายบายครับ